กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี หมดทุกท่านน้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของติ้ง Channel ทุกคน ตอนนี้ติ้งมาเปิดคลิปอยู่กลางนาเนาะมาใส่เบ็ดทุกคนเนาะซึ่งมื้อนี้อากาศก็ดีแฮงเนาะบ่แดดแล้วก็อ่าคิดว่าน่าจะบ่มีฝนเนาะมื้อนี้เนาะเพราะว่าท้องฟ้าก็แจ่มใสเนาะบ่ได้มืดจักหน่อยเลย มาใส่เบ็ดกลางนาทุกคนมื้อนี้ติ้งก็มีเรื่องจะมาโอ้ลม เอฟ ซี เนาะคืออ่า เรื่องเงินเนาะทุกคนเนาะเรื่องเงินตาเดแล้วก็จะเป็นเรื่องปัจจุบันเนาะเรื่องที่มันวุ่นวายอยู่ในสังคมลาวอยู่ในประเทศลาวปัจจุบันนี้เนาะก็คือ เรื่องเงินเนาะทุกคนเนาะเรทเงินขึ้นลงลงคือซึ่งว่าอ่าในปัจจุบันตอนนี้เนาะซึ่งเมื่อวานนี้เนาะทุกคนเนาะก็ได้ เป็นการตกใจอย่างรุนแรงทุกคนก็ดีใจเดแล้วก็ตกใจเดทุกคนเนาะเพราะว่าเรทเงินมันลงเพอปกติแม่นผ่านมาแม่นเฉพาะเดือนนี้เนาะต้นเดือนเจ็ดแล้วก็มาฮอดกลางเดือนเจ็ดก่อนจะหมดเดือนเจ็ดอย่างประมาณอาทิตย์เดียวค่ะนะอ่าเรทเงินมันจะอยู่ที่เจ็ดแสนสามสิบพันกีบนะทุกคนเนาะซึ่งปัจจุบันเมื่อวานนี้ทุกคนเงินลงแหงเนาะตกอยู่อ่าหกแสนปลายทุกคนหกแสนปลายน้อยเดียวเนาะประมาณหกแสนสามสิบปลายพันกีบเพราะซึ่งว่ามันลงมันลงเป็นแสนเลยทุกคนเนาะมันลงเป็นแสนเลยค่ะนะแบบตกใจแหง แล้วก็คำก็ลงอีกทุกคนมือหนึ่งเนาะบัดมือหนึ่งหันคำลงเป็น สามครั้งทุกคนสามครั้งสี่ครั้งตอนช่วยเราอยู่ประมาณตอนเช้าแล้วก็อยู่ประมาณอ่าประมาณสิบโมงลงอีกทุกคนแล้วก็สองโมงลงอีกเนาะราคาคำนะเดี๋ยวนี้ราคาคำอยู่ที่จากเชียบาทหนึ่งสามสิบสองล้านกีบทุกคนซึ่งตอนนี้ตกมาอยู่ที่บาทหนึ่งห้าราคาอ่าสาวห้าล้านกีบทุกคนมันลงไล่ทุกคนมันลงตามเรทเงินนะนะแล้วแล้วก็ติ้งก็เห็นไล่คนเนาะโพสต์อยู่ Facebook แล้วก็ จะมี เอฟ ซี เพิ่นส่งมาให้ติ้งเบิ่งแน่นอนว่าอ่าคลิปที่อันชาวลาวเขาแหละพี่น้องชาวลาวเขาไปแห่กันไปค่ายคำเนาะทุกคนเนาะแห่กันไปค่ายคำอยู่ที่อันอ่าห้านคำภูวงเนาะอยู่อยู่นครหลวงเวียงจันทน์ซึ่งว่าเต็มเลยเนาะห้านคำตัวใดก็เต็มเลยทุกคนเพราะว่าคนมาแห่ค่ายหั่นน่ะบ่เข้าใจคือกันเนาะหรือว่าจำพวกที่เขาเจ้าอันอ่ามาค่ายนี่อาจจะว่าซื้อตอนนึงอ่ามันราคาอยู่ที่บาทอ่า ประมาณสิบปลายล้านบ่หรือว่าสาวล้านติ้งกับบ่ฮู้เนาะว่าคือว่าเฮกันมาค่ายหั่นนะคำลงนะหรือว่าย่านมันลงหลายกว่านี้นะตั้งแต่ตอนเช้าเนาะเบิ่งอ่าติดตามเรทเงินหั่นนะ ราคาคำตอนเช้ามันลงสาวเก้าเออบ่แม่นสาวเจ็ดทุกคนคนไปค่ายตั้งแต่ตอนสาวเจ็ดตอนเช้าเนาะอ่าแม่ค้าฮ้านขายคำก็เปิดตั้งแต่เช้าเลยเพิ่นมาขายหั่นนะ จนหมดมือต่อคิวกันยาวเลยเดี๋ยวมื้อนึงติ้งมีคลิปให้เบิ่งนะทุกคนเนาะ เห็นบ่คลิปทุกคนเต็มเลยเนาะฮ้านคำแม่นอ่าจนบ่มีอันนั้นเลยเนาะจนบ่ว่างเลยเบิ่งคิวยาวแฮงบางคนก็ได้ขายเช้าบางคนบ่ได้บ่ได้ขายก็ต่อคิวยาวกันอยู่หั่นเนาะซึ่งถ้าว่าเป็นความคิดของติ้งเนาะทุกคนเนาะอ่าติ้งก็ยังงงกับเหตุการณ์ว่าเป็นหยังเวลาคำลงจึงพากันอันไปขายแล้วเวลาคำขึ้นสะพัดพากันไปซื้อตอนเลท อ่าสาวม่องสาวเกานี่คนก็แห่กันไปซื้อไล่ตั้งแต่มันขึ้นตั้งแต่ตอนบาทสิบห้านะทุกคนเนาะบาทหนึ่งสิบห้าล้านนะเขาเจ้าก็เฮกันไปซื้อเอาแถวว่าเรางงคือกันเนาะตอนนั้นเบิ่งอาจจะบางคนก็มีเงินไล่แล้วก็ไปซื้อกักตุนไว้หั้นนะแล้วก็บางคนบ่มีเงินก็เอาไปขายบางคนก็ซื้ออยู่ในตอนบาทสิบปลายล้านเรามาขายตอนสามสิบปลายล้านมันขึ้นขึ้นตลอดเนาะ มันขึ้นแล้วก็เขาเจ้าก็เฮกัน ไปซื้อบ่ฮู้เลยบ้านเรามันลงแล้วพัดว่าเฮกันไปขายจากว่าตื่นกันเนาะอาจจะแม่นประชาชนกันตื่นกันเองนะมันเลทเงินนะตอนมันขึ้น อ่าบาทหนึ่งสามสิบ สามสิบสองล้านนะคนเนาะเป็นย้อนเลทเงินเลทเงินแบบว่าอยู่ในประเทศเขาปันจุแม่ค้าสาวขายเขาน่าจะปันเลทเงินกันเองนะจุอัตราหารการแลกเปลี่ยนเนาะเขาเจ้าปันเลทเงินกันเองแล้วก็เฮ็ดให้ราคาคำฮอดอยู่ที่บาทหนึ่งสามสิบสองล้านกีบเนาะเดี๋ยวนี้มันปันกันอีกแล้วเดี๋ยวนี้ปันกัน แต่ว่าเลทธนาคารโลกยังปกติเลทธนาคารยังปกติหกปลายเนาะเลทอ่าธนาคารการโลกค่ะนะ ก็ยัง คือเก่าเนาะทุกคนเนาะบ่ได้บ่ได้ขึ้นหลายบ่ได้ลงหลายมันก็ถ้าขึ้นก็ขึ้นอีกนึงถ้าลงก็ลงอีกนึงจะนั้นซื่อๆขนาดทุกคนเนาะแต่ว่า เลท อันทั่วไปเนาะเลทห้านการค้าแม่นอัตราแลกเปลี่ยนมันเขาเจ้าปั่นกันแฮง แล้วก็ซ่องมาเนาะทุกคนเนาะ คือเป็นหยังเนาะคำอยู่ประเทศไทยกับคำทั่วโลกบนอื่นนะราคาเข้าเจ้าคือว่าคงที่ตลอดหั้นนะย้อนหยังเนาะย้อนว่าเศรษฐกิจเข้ามันเข้าเจ้าอันบริหารได้แล้วก็มันอยู่คงค่าแล้วก็บ่มีไผที่สามารถหารอัตราแลกเปลี่ยนบ่สามารถแบบว่าพันเปลี่ยนหั้นทุกคนเนาะบ่สามารถอ่า ปั่นป่วนหรือว่าปั่นเรทเงินกันจังซี่หั้นนะมันเขาเจ้าบ่เฮ็ดจังซี่เนาะย้อนว่าคำมันจึงว่าปกติแล้วลาวเขาเป็นหยังเนาะราคาคำมันคือว่าขึ้นมือนึงเป็นสองสามเทื่อก็ย้อนว่าคนปั่นเรทเงินเนาะหารอัตราแลกเปลี่ยนนี่เขาเจ้าปั่นเรทเงินมันก็เลยว่าเฮ็ดให้เป็นการชุลมุนวิวิตกกังวลเนาะเป็นแบบนี้ติ้งมีคลิปหลายอันเนาะที่ว่าก็มี เอฟ ซี ส่งมาให้เบิ่งเด้ว่าอ่าว่าติ้งเห็นระบ่ข่าวนะติ้งก็เห็นอยู่เนาะทำอิดติ้งว่าจะบ่ออกมาอัดคลิปเรื่องนี้แล้วหั้นนะแต่ว่า มีคนท้าเบิ่งอยู่เนาะว่าก็อยากให้ออกมาอยากมาให้เฮ็ดคลิปตัวนี้เด้เพราะมันเป็นกระแสหั้นนะก็ความจริงมันก็ แต่ว่าติ้งหันบ่มีคำจะไปค่ายดอกทุกคน <laughs> คำอีไปค่ายก็บ่มีเงินอีไปซื้อคำก็บ่มีมีแต่ว่ามาอัดให้คิดคำเห็นเนาะถ้าว่าผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้ก็อย่าฟ้าวตื่นตัวตื่นใจเนาะเพราะว่ารอกันเบิ่งก่อนแต่ว่า เงินเลทเงินลงเดี๋ยวนี้หันนะ หนึ่งพัน บาทนี่หกแสนปลายทุกคน หกแสน หกแสนสามสิบปลายบ่แต่ว่ามื้อมื้อนี้หันก็ลงนึงแล้วเนาะแล้วราคาสินค้าหัน ยังคือเก่าแล้วเขาเจ้าก็มีคนเว้าเนาะว่าเป็นหยังเรทเงินลงแล้วอัน สินค้าเนาะค่าของชีพยังคือเก่านะเพราะว่าย้อนว่าหยังเนาะเขาเจ้าแม่ค้าสาวขายเขาเจ้าก็ซื้อเครื่องมาแต่ฝั่งไทยเนาะเพราะว่าอยู่ในลาวเฮานี่บ่มีสินค้าเพราะว่าเป็นสินค้านำเข้าหมดนะเขาเจ้าซื้อมามันจะแม่นราคาตอนนั้นก็เรท เจ็ดแสนเนาะเขาเจ้าก็จะขายในราคานั้นคือเก่าเพราะว่าสินค้าหันบ่แม่นว่าซื้อมาค่ะซื้อมาฮอดมื้อนี้แล้วขายหมดมื้อนี้บ่แม่นเนาะเขาเจ้าก็ซื้อกักตุนไว้หลายมันก็ขายไปเทื่อน้อยเทื่อน้อยหั้นนะก็เลยว่าเฮ็ดให้สินค้ามันยังแพงคือเก่าแล้วเรทเงินมันแต่ว่าลดทุนได้ทุกคนเพราะว่าตอนนั้นมันเรทหนึ่ง เจ็ดแสนเนาะ หนึ่งพัน บาทมัน เจ็ดแสนสามสิบปลายพันกีบ แล้วปัจจุบัน ปัจจุบันอ่าพันบาทแม่นอ่าหกแสนปลายเนาะแล้วเราไปแตกเอาเป็นแลกเปลี่ยนเป็นเงินกีบไปซื้อเครื่องนะแต่ว่าราคาเครื่องยังอยู่ที่เรท เจ็ดแสนปลายที่ว่าเพิ่นซื้อมาหั่นนะขาดทุนเนาะทุกคนเนาะก็เลยว่า วุ่นวายเดี๋ยวนี้ <laughs> วุ่นวายเรื่องนึงวุ่นเรื่องนึงอยู่เนาะเดี๋ยวนี้หั่นก็ดีใจเนาะที่ว่าเรทเงินหั่นมันลงหั่นนะทุกคนเนาะแต่ก็มันแต่ว่าเรื่องคำหั่นนี่ก็ขอพี่น้องนะอย่าฟ้าวไปค่ายเทื่อ อันตอนมันลงจังซี่หั่นนะเพราะว่ามันบ่สามารถที่ว่าเรทเงินมันจะลงฮอดอยู่ที่เรท สาวห้าพันกีบหรือว่าเรท สองแสนพัน สองแสนพันเนาะ เพราะว่า เรทเงินหั่นน่ะมันบ่สามารถลงฮอดอ่าพันหนึ่งต่อสองแสนห้าสิบคือตอนนั้นแล้วทุกคนมันบ่สามารถเฮ็ดได้เนาะรัฐบาลลาวเขาก็บ่สามารถเฮ็ดได้แล้วเพราะว่า คือที่ฮู้กันเพราะว่าสินค้าเราบ่สามารถผลิตเองได้จักอย่างเนาะมีแต่เรานำเข้าหมดถ้าว่าเรท เรทเงินบ้านนี่มันอยู่ที่อ่าพันหนึ่งอยู่ที่ อ่าประมาณห้าแสนหรือว่าหกแสนนี่มันที่ตึงมาที่สำหรับติ้งเนาะถ้าว่าเรทเงินมันอยู่ที่ห้าแสนหรือหกแสนนี่มันปกติแล้วเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวนี้มันปกติแต่ถ้าว่ามันขึ้นฮอตเจ็ดแสนแปดแสนนี่มันผิดปกติคำก็เช่นกันถ้าว่ามันขึ้นฮอตบ้านหนึ่งสามสิบปลายล้านนี่มันผิดปกติย้อนปั่นเรทเงินถ้าว่าคำนี่มันอยู่ที่บ้านหนึ่งสาวห้าหรือว่าสาวหกล้านเนาะสาวห้าหรือสาวหกล้านจะซื้อเย็นนะ ถือว่าปกติแล้วเนาะทุกคนเนาะ อืม คลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวนิ่งติ้งจะไปยามเบ็ดไปยามไปใส่เบ็ดก่อนเนาะว่าจะได้ปลาซ้ำใดเนาะเพราะว่ามันนี้เป็นมือพักเดนแล้วก็ยังมาซอกหากินเนาะ อยู่กลางนานี่ก็สดชื่นแหงแล้วก็ <laughs> ถ้าอยู่เที่ยวบ้านก็จะได้ยินแต่อันคนลมกันเรื่องเงินเรื่องทองนั่นแหละว่ามันฮือมันนันกันแหงอะเนาะเรื่องคำเดี๋ยวนี้หั้นนะคนเมื่อท่าค่ายก็ไล่ทุกคนบางคนอีซื้อก็ส่วนน้อยอีซื้อหั้นนะบางคนก็ซื้อตอนช่วงสามสิบสองล้านเดี๋ยวนี้หันคำมันลงฮอดสามห้าล้านก็อุกใจเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าขาดทุนไปหลายบางคนก็ซื้อห้าหกบาทเป็นเจ็ดแปดบาทบางคนก็ซื้อฮอตเป็นกิโลก็ตกใจได้ทุกคนเนาะมันเป็นจังซี่นะมันตกใจมาอยู่กลางนานี่สงบทุกคน มาใส่เบ็ดอยู่กลางนาพี่เพราะว่าบ่มีคำค่ายแล้วก็บ่มีเงินซื้อคำสบายเลยคนเนาะหากินตอนแลงไปหากินเช้าหากินค่ำไปสิแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวติ้งจะเฮ็ดคลิปตกเบ็ดให้เบิ่งนะทุกคนเนาะเดี๋ยวเราไปยามปลานำกันคลิปนี้ก็มีได้เพียงเท่านี้เด้อ เอฟ ซี ขอบใจหมดทุกท่านเนาะที่เข้ามารับชมคลิปเนาะคนเนาะมีคำคิดคำเห็นใดก็สามารถเมนได้เนาะทุกคนเนาะแต่ข้ออย่างเดียวอย่าเมนทางลบกันไล่เนาะทุกคนเนาะส่วนไล่เมนทางลบนี่บ่แม่นพี่น้องฝั่งไทยบ่มีเลยพี่น้องฝั่งไทยที่ว่ามาเมนทางลบแบบว่าอันนี้บ่แม่นยองเด้เนาะทุกคนเนาะบ่แม่นยองว่าเป็นหยังคือว่าอ่าเวลาอัดคลิปเว้าแต่ฮอดพี่น้องฝั่งไทยหั้นนะเขาเจ้า เขาเจ้าบ่ได้อ่า แบบว่าจะไดทุกคนเขาเจ้าเบิ่งเหตุและผลเนาะก่อนจิเว้าก่อนจิเมนหั้นนะแต่ว่าลาวเขานี่ตั้งที่ติ้งอัดคลิปมันนี่มีคนลาวมาเมนเว้าเฮาหลายเนาะเว้าฮอดแบบ ความบ่สุภาพก็มีเนาะเว้าฮอดว่าติ้งนี่เทียบติ้งนี่เป็นควายเป็นงัวมันหยังก็มีหั้นนะเว้าว่าเว้าให้ประเทศชาติจังซั่นจังซี่ก็มันเป็นจริงเนาะความจริงมันก็คือแบบนี้เนาะเราต้องยอมรับเนาะทุกคนเนาะติ้งบ่ได้เว้าให้ประเทศตัวเองแต่ว่ามันเป็นเรื่องจริงเนาะทุกคนเนาะบ่แม่นว่าปั้นเรื่องมาเว้าเองหั้นนะคือเรทเงินก็มันขึ้นเห็นทั่วบ้านทั่วเมืองเนาะบ่แม่นว่าติ้ง สาม สี่มันติ้งจิบมาเว้าเองว่าโอ้เรทเงินมันเท่านั้นเท่านี้แต่อันนี้มันคือความจริงเนาะบ่แม่นว่าเราสร้างเรื่องเองหั้นนะคือราคาคำคือกันมาเบิ่งแล้วก็อย่าว่าว่าติ้งนี่ปั้นเรื่องเพราะว่าในปัจจุบันนี่มันเป็นจังซั่นแท้ๆเพราะว่าเดี๋ยวนี้หันคำนี่บาทนึงหันสาวห้าล้านเนาะแล้วก็มีคนขายหลายอีกเต็มห้านเต็มบ้านเต็มเมืองเลยบ่แม่นว่าอ่าปั้นเรื่องเองเด้อคันสิคันว่ามาเบิ่งแล้วก็อย่าว่าอย่าเม่นทางลบให้เนาะทุกคนเนาะคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้เนาะคนเนาะเอาไว้พบกันในคลิปหน้าจะเป็นคลิปใดก็รอติดตามรับชมกันเด้อ ครับสบายดี